ข้าวสวยหรือข้าวเหนียว ข้าวเหนียวถูกบริโภคเฉลี่ยราว สิบห้า กิโลกรัมต่อคนใน หนึ่ง ปี แต่ข้าวสวยคือข้าวหลักของทั้งประเทศ กินเฉลี่ย เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลกรัมต่อปี ข้าวสวยเข้ากับอาหารจานหลักได้หลากหลาย เช่น ไข่เจียว กะเพรา หรือแกงเขียวหวาน แต่ถ้าเป็นเมนูอีสานรสจัด อย่างส้มตำ ลาบ น้ำตก หรืออาหารหวานอย่างข้าวเหนียวมะม่วง ไม่มีอะไรมาแทนที่ข้าวเหนียวได้ ข้าวเหนียวมีประวัติผูกพันกับภาคเหนือและอีสานมานาน แต่ในระดับประเทศ ข้าวสวยคือพืชที่ถูกปลูกมากที่สุด และเป็นสินค้าที่ส่งออกในระดับต้นๆ ข้าวสวยคือข้าวประจำวันของคนไทย แต่ข้าวเหนียวผูกพันกับประเพณีไทย เช่น งานบุญหรือตักบาตร ทดสอบรสชาติ ข้าวสวยชนะ